ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม เชือดมาเลเซียคว้าตั๋วเอเชียนคัพรอบสุดท้าย วันที่ สิบสอง กันยายน หกสิบหก การแข่งขันฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชีย รอบคัดเลือกกลุ่ม เอช นัดที่ สาม ฟุตบอลทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ลงสนามพบกับมาเลเซียโดยทั้งสองทีมชนะมาสองเกมรวดเหนือฟิลิปปินส์และบังกลาเทศ นัดนี้จึงมีเดิมพันเป็นตำแหน่งแชมป์กลุ่ม เอช รายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงฟุตบอลทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ธีรวุฒิสวนสัน จี เค พงศกรตรีศาสตร์ ฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์ ทรงชัยทองฉ่ำ อิโรฟานดอเลาะ ซี ชานณรงค์พรหมซีแก้ว ธีรศักดิ์เผยพิมาย ยศกรบูรพา ปุรเชษฐ์ทอดสนิท พราดอนพัฒนผล ชนภัทรบัวพันธ์ เริ่มเกมมาได้ ยี่สิบเอ็ด นาที พงศกรตรีศาสตร์เปิดให้ยศกรบูรพาโขกเข้าไปให้ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม นำก่อน หนึ่งถึงศูนย์ และเป็นประตูเดียวในเกมนี้เป็นประตูชัยให้ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม เอาชนะมาเลเซียไป หนึ่งถึงศูนย์ เก็บ เก้า คะแนนเต็มผ่านเข้ารอบสุดท้ายในฐานะแชมป์กลุ่ม เอช โดยทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม คว้าตั๋วลุยเอเชียนคัพรอบสุดท้ายที่กาตาร์ผลงานชนะรวดมี เก้า แต้มเต็ม ไม่เสียประตูตลอดทัวร์นาเมนต์สำหรับทีมชาติไทยหลังจากนี้จะมีการประกาศรายชื่อเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันรายการต่อไปในการแข่งขันฟุตบอลชายศึกเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า ที่สาธารณรัฐประชาชนจีนต่อไป